สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมิ้นจะมาทำเมนูปีกไก่ชุบแป้งทอดนะคะรสเผ็ดซีดกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำปีกไก่นะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แป้งทอดกรอบที่มิ้นใช้นะคะ วันนี้มิ้นจะใช้ของครัววังทิพย์ค่ะ ขนาด100 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าเย็นจัดนะคะ ขนาด110 ml ค่ะ แล้วก็ผสมน้ำกับแป้งให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็นำปีกไก่200 กรัมนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทุกคน หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นอกจากแป้งรสเผ็ดซีดแล้วนะคะ ก็ยังมีแป้งรสไก่เกาหลีด้วยนะคะรสสามเกลอค่ะรสเคนตักกี้นะคะ แป้งทอดกรอบครัววังทิพย์นะคะ มี 2 ขนาดค่ะ ขนาด100 กรัมแล้วก็ 1,000 กรัมนะคะ ไปเริ่มทอดกันเลยค่ะทุกคน น้ำมันที่ทอดนะคะ ต้องท่วมเพื่อความกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ แป้งทอดกรอบของครัววังทิพย์นะคะ ค่อนข้างจะกรอบนานค่ะ แล้วก็ทำง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่มด้วยนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ร้านค้าออนไลน์หรือว่า TikTok Shop เลยนะคะ แป้งทอดกรอบของครัววังทิพย์นะคะ สามารถใช้ชุบทอดเนื้อสัตว์แล้วก็ผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะทุกคนทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะกินกับผักสลัดนะคะ ทุกคนไปกินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นมากินปีกไก่ชุบแป้งทอดนะคะ ใช้แป้งของครัววังทิพย์รสเผ็ดซีดค่ะนี่เลยทุกคนน่ากินมากแล้วก็มีผักสลัดนะคะ นี่มิ้นจะกินคู่กับผักสลัดเพียบเลย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสลัดซีซ่าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสพริกนะคะ ไปกินกันเลย กินกับ ซอสพริก กรอบมากทุกคน กินกับ น้ำสลัดซีซ่า กรอบ ใช้แป้งทอดกรอบของครัววังทิพย์นะคะ รสเผ็ดซีดค่ะ อร่อยมากแป้งกรอบ อร่อยอ่ะ วันนี้ไม่มีข้าวนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแป้งละ นี่เลย อร่อย รสชาติออกเผ็ดนิดๆ ของครัววังทิพย์อ่ะเขาจะมีแป้งหลายรสค่ะ ใครชอบรสไหนก็ไปจัดสรรกันนะคะ อันนี้แป้งล้วน ร้อน ซอสมะเขือเทศ เอ้ยไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกค่ะ นี่ค่ะ กรอบสะท้านมาก กินคู่กับผักสลัด แป้งครัววังทิพย์นะคะห่อนี้นะคะจะอยู่ที่น้ำหนัก 1,000 กรัมค่ะทุกคน อันนี้มันใช้ ขนาด100 กรัมทอด ไก่200 กรัม ใช้แป้ง100 กรัมค่ะน้ำ110 ml แค่นี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ให้กินกับข้าวไม่ไหว ไม่เป็นคนที่ กินไก่ทอดได้ไม่เยอะค่ะทุกคน มันกินไก่ทอดได้นิดหน่อย ถามว่าชอบกินไหมชอบกินอยู่แต่ว่า กินได้ไม่เยอะค่ะ โอเค วันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ถ้าเกิดใครอยากกินนะคะ นี่เลยค่ะ แป้งทอดกรอบครัววังทิพย์นะคะรสเผ็ดซี้ดเลยค่ะที่มินทอดนะคะ แต่ของเขามีหลายรสนะคะ ไปจัดกันได้เลยค่ะ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ